สวัสดีครับ เลื่องเล่าผีภาคอีสาน วันนี้ชื่อเรื่อง ผีโพงตัวร้าย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไปรับฟังกันเลยครับ เสียงฝนตกกระหน่ำ ฟ้าผ่าดังสนั่นเป็นระยะระยะ ค่ำคืนหนึ่งในดินแดนแห่งอีสาน หมู่บ้านเล็กๆชื่อว่าบ้านดงตาล เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบ ถูกโอบล้อมด้วยทุ่งนากว้างจนสุดสายตา และแนวป่าไผ่สูงชันเสียดสีกันดังเอียดอาดเมื่อลมฝนพัดแรง แสงฟ้าแลบว่าผ่านท้องฟ้าอันมืดมิดเผยให้เห็นเงาเรือนหลังคามุงหญ้าคาเรียงราย บ้านแต่ละหลังถูกปิดประตูหน้าต่างแน่นหนา เพราะทุกคนรู้ดีว่าคืนฝนตกเช่นนี้ไม่ใช่เพียงแค่ธรรมชาติที่น่าหวาดหวั่น หากยังมีบางสิ่งที่พวกเขาหวั่นกลัวมากกว่า สิ่งนั้นก็คือผีโพง ผีโพง ตามความเชื่อคนโบราณเล่าว่ามันเป็นวิญญาณร้ายที่มักออกเพ่นพ่านในคืนฝนตกหนัก รูปร่างสูงชะลูด ผิวซีดคล้ำมีดวงไฟสีเขียวที่ปลายดัง มันจะเร่ร่อนหากินของคาวตามทุ่งนา และอาหารที่มันโปรดปรานที่สุดก็คือกบ มีคำเล่าขานกันว่า หากคืนไหนฝนเทลงมาไม่หยุด เสียงกบร้องระงมทั้งทุ่งแล้วจู่ๆเสียงกบเหล่านั้นเงียบหายไปพร้อมกัน ให้รู้ไว้เลยว่า ผีโพงกำลังออกหากินอยู่ใกล้ๆ และหากว่าเผลอเดินผ่าน มันอาจจะไม่ได้ตะครุบแค่กบ แต่อาจจะคว้าตัวคนที่หลงทางไปเป็นเหยื่อด้วย ในช่วงฤดูทำนามีฝนตกต่อเนื่อง ฟ้าร้องเป็นระยะ กบร้องระงมหลายคืนติดต่อกันในฝนที่ตกหนักไม่หยุด ทำให้ท้องนากลายเป็นทะเลน้ำขัง แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชาวบ้านสะดุ้งใจมากกว่าเสียงฟ้าผ่า คือความผิดปกติที่เกิดขึ้นกลางทุ่ง ปกติแล้วเมื่อฝนโปรยลงมา เสียงกบจะพากันร้องก้องกังวานราวกับบรรเลงดนตรีแห่งค่ำคืนฝนตก แต่น่าแปลกช่วงหลังๆมานี้ เสียงกบที่เคยดังระงม กลับค่อยๆหายไปทีละน้อย และบางคืนทั้งทุ่งกลับเงียบกริบ เหมือนกบทุกตัวพร้อมใจกันหนีหายไปจากหมู่บ้านนี้ ชาวบ้านเริ่มสงสัยและหวาดระแวง บางคนบอกว่าเคยแอบมองจากชายคาบ้าน เห็นเงาดำสูงๆเคลื่อนไหวท่ามกลางสายฝน ร่างนั้นไม่ใช่คนธรรมดา เพราะมันสามารถกระโจนไปมาได้ไกลผิดธรรมชาติ บางครั้งยืนตรงกลางทุ่งนาแล้วหายวับไปพร้อมกับเสียงฟ้าแลบ ที่น่าสะพรึงยิ่งกว่า คือทุกครั้งที่เงาดำปรากฏขึ้น เสียงกบที่กำลังร้องแข่งกับเสียงฝน จะเงียบลงทันทีเหมือนถูกบังคับให้หยุด ทิ้งไว้เพียงความเงียบงัน และเสียงหัวเราะแหบๆที่แว่วมาเบาๆ เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงหัวเราะของคน มันแห้งพร่าเหมือนหลุดออกมาจากลำคอที่เต็มไปด้วยโคลน ฮือฮือฮือดังลอยมากับสายฝนจนชาวบ้านหลายคนถึงกับต้องรีบปิดประตูหน้าต่าง จุดธูปเทียนบูชาและภาวนาขอให้ผีโพงผ่านไปโดยไม่แวะที่บ้านของตน ในค่ำคืนหนึ่ง ท่ามกลางสายฝนที่เทลงมาไม่หยุด มีชายหนุ่มผู้หนึ่งเดินลัดเลาะตามริมทุ่ง เขากำลังจะกลับบ้านหลังจากเอาควายเข้าคอก แต่แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นเงาประหลาดอยู่กลางท้องนา ร่างนั้นสูงชะลูดเหมือนคน แต่ผิวซีดจนแทบสะท้อนแสงฟ้าแลบ ดวงตาแดงวาววับราวกับถ่านไฟ และมีไฟสีเขียวย้อยจากปลายจมูกลงสู่พื้นดิน มันก้มตัวลงใช้มือยาวๆตะครุบกบที่กำลังกระโดดหนี แล้วขยุ่มเข้าปากด้วยท่าทางหิวกระหาย เสียงกบถูกขย่ำดังแฉะๆผสมกับเสียงหัวเราะที่แหบพร่า ชายหนุ่มคนนั้นตกใจจนขาแข็ง รีบวิ่งกลับบ้านแทบจะหายใจไม่ทัน พอถึงวันรุ่งขึ้นข่าวลือก็แพร่สะพัดไปทั้งหมู่บ้าน และยิ่งเป็นการตอกย้ำด้วยเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นกับบ้านหลังหนึ่ง บ้านนั้นมีอาชีพเลี้ยงกบในโอ่งดินไว้ขาย แต่เช้าวันนั้นเมื่อเจ้าของบ้านออกมาเปิดฝาโอ่ง กลับพบว่าโอ่งทั้งสามใบว่างเปล่า กบที่เลี้ยงเอาไว้หลายสิบตัวหายไปหมด เหลือเพียงรอยเลอะโคลนและกลิ่นสาบสางคละคลุ้ง ชาวบ้านต่างเริ่มซุบซิบกันเสียงสั่นเครือว่า นี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้ว ผีโพงมันออกหากินแล้วแน่ๆ บ้างก็เล่าว่าเคยได้ยินเสียงฝีเท้าดังตะกุกตะกักอยู่หลังบ้าน บ้างก็ยืนยันว่าตัวเองเห็นเงาตะคุ่มตุ่มกระโจนหายไปทางป่าไผ่ ความกลัวค่อยๆแผ่ซ่านไปทั่วทั้งหมู่บ้าน คนแก่ผู้เฒ่าก็เตือนลูกหลานอย่างจริงจัง จำไว้นะอย่าออกนอกบ้านเวลาฝนตก ต่อให้ได้ยินเสียงกบร้องดังเพียงใดก็อย่าคิดจะเดินไปส่องเอา เพราะมันอาจไม่ใช่เสียงของกบ แต่เป็นเสียงที่ผีโพงมันกำลังล่อเหยื่ออยู่ก็ได้ จากวันนั้นเป็นต้นมาทุกค่ำคืนที่ฝนตก หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านก็ปิดประตูหน้าต่างอย่างแน่นหนา แสงตะเกียงส่องลอดออกมาเพียงเล็กน้อย เหลือไว้เพียงความมืดและเสียงฝนที่ปกคลุมด้วยความหวาดกลัวของผู้คนเอาไว้ เสียงฝนกระหน่ำลงมาราวกับฟ้าถล่มดินทลาย สายฟ้าแลบสว่างวาบเหนือทุ่งนาเป็นระยะระยะ มีชายหนุ่มคนหนึ่งผู้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนกล้าหาญที่สุดในหมู่บ้าน ตัดสินใจออกมาเฝ้าคอกควายเพราะกลัวว่าจะถูกผีโพงเล่นงานเหมือนข่าวลือที่ได้ยินมา เขานั่งซ่อนตัวอยู่ใต้ชายคา ถือคบไฟไว้ในมือ หัวใจเต้นแรงตามเสียงฟ้าร้อง และแล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มเคลื่อนไหวอยู่กลางทุ่งนา มีแสงฟ้าแลบครั้งหนึ่งสาดลงมา ทำให้เขาเห็นภาพชัดเต็มตา ร่างนั้นสูงชะลูดผอมเกร็งผิวซีดเหมือนคนตายมาหลายวัน ดวงตาแดงวาววับราวกับไฟนรก และยังมีไฟสีเขียวแวบวาบปันจังหวะที่ปลายดัง และที่น่าสยดสยองที่สุด มันกำลังก้มตะครุบกบเขียดที่กระโดดหนี ใช้มือยาวๆขยุ่มกบเข้าปากเคี้ยวเสียงดังแฉะๆ พร้อมหัวเราะแหบๆอย่างหิวกระหาย ชายหนุ่มถึงกับตัวสั่น แต่ด้วยความกล้าเขาก็ตะโกนลั่นขึ้น ผีโพง ผีโพง มันอยู่ตรงนี้ เสียงตะโกนฝ่าความเงียบและเสียงฝนไปถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านที่หลบอยู่ต่างรีบวิ่งออกมา มือหนึ่งถือคบไฟอีกมือหนึ่งถือไม้พลอง บางคนแม้จะกลัวจนขาสั่น แต่ก็ไม่ยอมทนเห็นผีโพงมารังควานอีกต่อไป แสงไฟสว่างไสวไปทั่วท้องนา เผยให้เห็นร่างผีโพงที่สะดุ้งเฮือกเมื่อเจอแสงไฟ มันร้องเสียงหลอนออกมา เสียงยาวพร่าที่ทั้งน่ากลัวและสยอง มันโกรธที่ชาวบ้านเห็นหน้ามัน และรู้ว่ามันเป็นใคร จากนั้นมันก็วิ่งเข้าหาชาวบ้านคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ หวังจะตะครุบทำลาย แต่มันไปไม่ทันได้ถึงตัวชายคนนั้น กลับถูกปืนของชาวบ้านอีกคนที่ตามหลังมายิงเข้าที่หน้าอก มันล้มลงแต่กลับลุกขึ้นมายืนได้ เหมือนปืนธรรมดาทำอะไรมันไม่ได้ เมื่อมันเห็นว่าชาวบ้านมากันเยอะ มันก็หันหลังวิ่งพรวดหายลับเข้าไปในป่าไผ่ ทิ้งไว้เพียงเสียงฝีเท้าดังก้องไปกับสายฝน และเสียงหัวเราะแหบๆที่ค่อยๆจางหายไปในความมืด เสียงฝนยังตกหนักแต่เบาลงกว่าตอนแรก เสียงคนตะโกน เสียงกลองดังตุ่ม ตุ่ม หลังจากที่ผีโพงปรากฏตัวให้เห็นเต็มสองตา ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านก็ไม่อาจอยู่นิ่งได้อีกต่อไป ผู้เฒ่าผู้แก่จึงพากันนำพิธีดั้งเดิมที่สืบทอดกันมา เพื่อขับไล่สิ่งอัปมงคลออกจากหมู่บ้าน ทุกบ้านจุดคบไฟส่งแสงสว่างส่องออกไปทั่วคุ้ม ไม้ไผ่ถูกตัดเป็นซี่ๆแล้วนำมาปักไขว้กันตามทางเข้าออก เพื่อกั้นมิให้ผีโพงเล็ดลอดกลับมาได้ เสียงกลอง เสียงเคาะไม้ดังประสานกัน ตุ่มตุ่ม แกกแกก ปักปัก ก้องไปทั่วหมู่บ้านราวกับกำแพงเสียงที่บดบังไม่ให้วิญญาณร้ายย่างกรายเข้ามาได้ ชาวบ้านทั้งชายหญิงแม้จะกลัวมาก แต่ต่างก็รวมพลังตะโกนโห่หิ้วไล่ต้อนวิญญาณร้าย ท่ามกลางวงล้อมแห่งแสงไฟ ร่างผีโพงปรากฏขึ้นอีกครั้ง ดวงตาแดงฉานจ้องมองทุกคนด้วยความโกรธแค้น มันกระโจนไปมาพยายามหาทางหลบหนี แต่ทุกเส้นทางกลับเต็มไปด้วยแสงไฟและเสียงก้องสถาน มันร้องเสียงโหยหวนหลุดออกมาจากลำคอ ร่างมันบิดเบี้ยวดิ้นทุรนทุรายราวกับกำลังถูกไฟเผาไหม้ภายในจากร่างกายซีดๆของมัน ควันดำค่อยๆลอยออกมาเป็นสายยาว ควันนั้นคลุ้งไปทั่วทุ่งนา กลิ่นสาบคาวตลับอวน ทำให้เด็กๆต้องร้องไห้ด้วยความตกใจ เสียงโหยหวนสะเทือนก้องไปทั้งหมู่บ้าน แม้กระทั่งป่าไผ่ที่ล้อมรอบยังสั่นไหว เหมือนต้นไม้เองก็สถานไปกับพิธีขับไล่ครั้งนี้ ฝนยังคงตกปรอยๆ เสียงกลองค่อยๆเบาลง พร้อมกับเสียงหอบหายใจของชาวบ้าน จนในที่สุดด้วยพลังศรัทธาและความร่วมมือของคนทั้งหมู่บ้าน เสียงกลองแสงคบไฟและไม้ไผ่ที่ไขว่ปักขวางทุกเส้นทาง ได้บีบให้ผีโพงต้องถอยร่น ร่างสูงชะลูดนั้นสะดุ้งดิ้นด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะส่งเสียงโหยหวน แล้วสุดท้ายก็กระโจนหายวับเข้าไปในป่าไผ่ ทิ้งไว้เพียงควันดำจางๆลอยคลุ้งในความมืด แล้วบรรยากาศของหมู่บ้านก็สงบลง ผู้คนค่อยๆลดคบไฟกอดกันด้วยความโล่งอก ตั้งแต่คืนนั้น หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ก็กลับมาปลอดภัยอีกครั้ง ทว่าแม้ผีโพงจะถูกขับไล่ไปแล้ว แต่ไม่มีใครกล้าใช้ชีวิตเหมือนเดิมอีกต่อไป ค่ำคืนใดที่ฝนตก ชาวบ้านก็ยังไม่กล้าออกไปหากบเหมือนเมื่อก่อน ทุกบานประตูถูกปิดแน่น ทุกตะเกียงถูกจุดไว้ไม่ให้มอดดับ และเรื่องเล่าก็ถูกส่งต่อกันมาว่า หากคืนใดมีฝนตกหนักพรำๆ แล้วกบทั้งทุ่งนาหยุดร้องพร้อมกัน อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นเพียงเสียงฝนที่กลบเสียงกบ เพราะนั่นอาจเป็นสัญญาณว่า ผีโพงกำลังออกหากินอยู่ใกล้ๆก็เป็นไปได้ แล้วคุณล่ะ เชื่อหรือไม่ ว่าผีโพง มีอยู่ในโลกใบนี้จริงๆ หรือว่ามันเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าของชาวอีสานเท่านั้น